สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่าง Pirelli Thailand by เอ ที วี ผู้ผลิตยางรถยนต์สัญชาติอิตาลีผู้นำด้านยางรถยนต์ระดับโลกที่จะคอยสนับสนุนพวกเราตลอดการแข่งขัน Formula One ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่วง Reflex Talk เช่นเคยครับหลังจบเกมการแข่งขันนะครับเราจะมาพบกันแบบนี้ที่นี่ทุกสัปดาห์ที่มีเกมการแข่งขันกันและวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการแข่งขัน Formula One สนามที่ห้ากับไมอามี่กลางปีพร้อมกับห้าประเด็นสำคัญที่นำมาฝากทุกคนเช่นเคยจะมีประเด็นอะไรบ้างเราไปดูพร้อมๆกันครับ ประเด็นแรกยิ่งใหญ่สมกับความเป็นอเมริกัน สำหรับไมอามี่กลางปีในปีนี้นะครับเป็นอีกสนามที่แสดงให้เห็นว่าการแข่งขัน Formula One เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นในประเทศมหาอำนาจอย่างอเมริกาการจัดงานก็ยิ่งใหญ่และก็ทุ่มทุนสร้างเปลี่ยนไมอามี่เป็นสนามแข่งขัน เรียกได้ว่าหากแฟนๆซื้อบัตรเข้าไปแล้วเหมือนได้เดินเล่นในเมืองย่อมๆที่สร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการแข่งขัน Formula One โดยเฉพาะก่อนจะรื้อนะครับหลังกลางปีจบลง นอกจากนั้นนะครับเหล่าเซเลบดาราฮอลลีวูดต่างก็เข้ามาร่วมงานในครั้งนี้กันอย่างมากมายสมกับความเป็นอเมริกันและความเป็น sport entertainment ของ Formula One อย่างแท้จริงเลยนะครับ ประเด็นถัดมาประเด็นที่สอง home race ที่น่าผิดหวัง สำหรับการแข่งขันที่ไมอามี่กลางปีในปีนี้นะครับ home race ของทีมแข่งสัญชาติอเมริกันอย่างฮาร์ด และนักแข่งอเมริกันอย่างโลแกนซาเจนต์ต่างทำผลงานได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ แม้ว่าเควินแมกนูเซนจะสามารถออกสตาร์ทในแถวที่สองได้แต่เมื่อการแข่งขันจบลง เคแม็กทำได้แค่อันดับที่สิบเพียงเท่านั้นส่วนทางด้านของฮักเคนเบิร์กจบได้ในอันดับที่สิบห้านับว่าเป็นผลงานที่น่าผิดหวังอยู่เหมือนกันนะครับกับโอกาสที่พวกเขาได้รับ ส่วนทางด้านของเด็กหนุ่มอย่างโลแกนซาเจนแม้จะเป็น home race ของเขานะครับแต่ซาเจนยังไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้นะครับค่อนไปทางแย่ซะด้วยซ้ำกับการรั้งท้ายตั้งแต่ช่วง qualify จนกระทั่งจบการแข่งขัน นับว่าเป็น home race ที่ไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่นะครับสำหรับ rookie ของเรา ประเด็นที่สามโพเดียมอันดับที่สามกำลังโดนลุม ในการแข่งขันหลายสนามที่ผ่านมาโพเดียมอันดับที่สามกลายมาเป็นโพเดียมที่มีไว้ให้กับนักแข่งทีมอื่นๆได้แย่งชิงกันยกเว้นอยู่ทีมเดียวนะครับนั่นก็คือ Red Bull ที่ทิ้งห่างไปไกลมากๆแล้วตอนนี้เรียกได้ว่าหากพวกเขาไม่ทำพลาดซะเองก็ยากมากๆนะครับที่จะแย่งโพเดียม หนึ่งสอง มาจากพวกเขาได้ ทำให้โพเดียมอันดับที่สามกลายมาเป็นเป้าหมายหลักที่หลายทีมกำลังแย่งชิงกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็น Aston Martin ที่นำทัพมาโดยเฟอร์นันโด อลอนโซ สองนักขับ Mercedes และสองหนุ่มจาก Ferrari เป็นสามทีมนะครับที่เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วว่าพวกเขาคือคู่ปรับกันในการแข่งขันฤดูกาลนี้ และเราจะได้เห็นการไฟกันจากนักแข่งสามทีมนี้อยู่บ่อยๆอย่างแน่นอนนะครับสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม และถ้าหากจะพูดถึงทีมที่ดูดีมากที่สุดในตอนนี้คงจะเป็น Aston Martin ที่มีลุ้นแทบในทุกสนามนะครับหลังสิ้นสุดสนามที่ห้า เราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่า Mercedes และ Ferrari จะทำผลงานได้ดีขึ้นไหมกับสนามที่เหลือก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ประเด็นถัดมาประเด็นที่สี่เฟอร์นันโด อลอนโซ ยึดพื้นที่บนโพเดียมอีกครั้ง เป็นการแข่งขันอีกสนามนะครับที่เฟอร์นันโด อลอนโซโชว์ให้เห็นถึงศักยภาพของเขาอีกครั้งการจบบนตำแหน่งโพเดียมอันดับที่สามได้ในสนามนี้นับว่าเป็นความสำเร็จที่น่าจะตรงตามเป้าหมายที่พวกเขาวางเอาไว้เพราะการจะขึ้นไปต่อกรกับสอง Red Bull ได้นั้นก็ถือว่ายังคงยากอยู่นะครับ ขนาดว่าเฟอร์นันโด อลอนโซได้ออกสตาร์ทแถวหน้าแล้วแต่สุดท้ายก็ต้านทานพลัง Red Bull ไม่ไหวเพราะฉะนั้นการจบอันดับที่สามได้อยู่เหนือ Ferrari และ Mercedes ได้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆสี่โพเดียมจากห้าสนามต้องบอกเลยว่าเป็นฟอร์มที่สุดยอดมากๆเลยนะครับสำหรับเฟอร์นันโด อลอนโซ และประเด็นสุดท้ายดุดันไม่เกรงใจใคร เป็นอีกครั้งนะครับกับชัยชนะของ Red Bull Racing การเก็บชัยชนะมาได้ห้าสนามรวดและเป็นโพเดียม หนึ่ง สอง ถึง สี่ สนามผัดกันคว้าชัยชนะกันอยู่สองคนระหว่างแม็กซ์ เวอร์สแตปเปนและเซอร์จิโอ เปเรส เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับใครก็หยุด Red Bull ไม่ได้อีกแล้ว ผู้ชนะในสนามนี้อย่างแม็กซ์ เวอร์สแตปเปนก็ได้แสดงให้เราได้เห็นนะครับว่าการออกสตาร์ทจากอันดับที่เก้าไม่ได้ทำให้เขากังวลเลยในการแข่งขันหลังจากการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นเขาก็ไล่แซงนักแข่งทีมอื่นได้อย่างง่ายดายแซงสองคันพร้อมกันแม็กก็ทำให้เห็นแล้วนะครับในสนามนี้ แต่ก็แอบเสียดายกับเชโก้เล็กๆนะครับถ้าหากเขาคว้าชัยชนะได้ในสนามนี้ก็จะเป็นสุดสัปดาห์ที่ perfect อีกครั้งสำหรับเชโก้ แต่การเข้าวินในอันดับที่สองก็ไม่ได้เสียหายอะไรและก็ต้องยอมรับนะครับว่าในสนามนี้เนี่ยแม็กเขาแรงจริงๆขนาดวิ่งด้วยยาง hard compound แข็งที่สุดเขายังสามารถกดเวลาเร็วสุดเหนือรถแข่งคันอื่นๆที่ใช้ยาง medium ได้ ก็นั่นแหละครับ Red Bull ไปไกลแล้วจริงๆในปีนี้ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆ Red Bull ด้วยนะครับดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆ โดยสนามถัดไปนะครับจะเดินทางไปแข่งขันกันที่อิตาลีกับสนามมอนซาใครจะสามารถคว้าชัยชนะมาครองได้ก็ต้องมาคอยติดตามรับชมกันนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้หากเพื่อนๆคนไหนมองหายางรถยนต์คุณภาพเยี่ยมอย่าลืมนึกถึง Pirelli Thailand by เอ ที วี ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยางรถยนต์ Pirelli ที่มีขนาดยางครอบคลุมรถมากที่สุดในประเทศไทยกันนะครับหากท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Pirelli Thailand by เอ ที วี ได้เลยนะครับหรือจะกดลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ด้านล่างก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณมากๆครับ สุดท้ายหากมีประเด็นไหนที่ผมตกหล่นหรือผิดพลาด ทุกคนมาช่วยเสริมเพิ่มเติมได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเช่นเคยนะครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กับพวกเราหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับการสนับสนุนช่อง Motorsport ช่องนี้ สำหรับเรื่องราวในวันนี้มีเพียงเท่านี้ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ